กราบอาจารย์กราบพ่อหลวง ได้ กราบสิ พูดกับสองคน คนหน้าที่ โอ้ ไม่สวยแล้วเนี่ย เอาใหม่เลย อัญชลีวันทาภิวาทขึ้นแล้วก็ลงเดี๋ยวหลวงปู่ดูอยู่ใช่ไหม วันนี้หลวงปู่มาด้วยเอ้าเร็วๆหลวงปู่ว่า อัญชลีวันทาภิวาทอัญชลีตรงไหน ต้องเอาพ่อหลวง มาขึ้น แม่เราตั้งเด็กก้มลง ด้วยคุณยายสวัสดีคุณยายนะ ไปวัดรถ
เอ้ยถือศีล
ยัง ก็
หลับแล้วเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนขอสิ้นแล้วนั่งหลับอยู่แล้วไง
ยัง ลืม
ลืมอะไร
เรื่องมาหลายเถินดูลูกเอ้ยแล้วมาเปิดดู
ก็ทำแบบนี้อย่างเดียว
ใช
ใช่เดี๋ยว่เปิด
ทำแบบนี้อย่างเดียว
เธอหลับอยู่ มาเร็วเปิดรถเลย
อุ้ยโดน
เดี๋ยวเรามีคนเปิดแล้วให้ไหนน่ะหน้าที่เธอ เปิด เอาทำหน้าที่
<laughs>
มนต์ด้วย
มันจากเลยครับ
ยิ้มให้คุณแม่ด้วย ไปเอาบุญมาฝากบอกแม่ด้วย
มุมฝั่ง
สาธุค่ะ ยิ้มเสื้อกันหนาวด้วยได้ไหมอ่ะตัวเอง
ไม่เอา
ยิ้มหวานๆให้แฟนคลับ
หนาว
กันหนาว
ยิ้มหวานๆให้แฟนคลับหน่อยค่ะ
บอกแฟนคลับบอกน้องๆทางบ้านอากาศเย็นนะครับใส่เสื้อผ้า
หวานยังคะ
อากาศเย็นนะครับ
อุ่นๆใส่เสื้อผ้าหนาๆ
ป้า นะคะ
นอนเถอะ <laughs> สวัสดีครับ